พลตำรวจตรีไพศาลเคลื่อนไหวหลังถูกปลดพ้นเก้าอี้โฆษกจากกรณีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 มีคำสั่งปลดพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 พ้นจากการเป็นโฆษกกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 จากปมดราม่าหัวเราะระหว่างสัมภาษณ์เหตุกราดยิงและมีคำสั่งแต่งตั้งให้พลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกุลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 เป็นโฆษกบชพ.ภูธรภาค 4 แทนเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดพลตำรวจตรีไพศาลได้ใช้เฟซบุ๊กส่วนตัวคอมเมนต์คนที่เข้ามาให้กำลังใจว่าขอบคุณมากครับคนบ้าเท่านั้นที่หัวเราะกับเหตุการณ์สะเทือนขวัญนี้ผมหัวเราะตัวเองที่ทำไมผมไม่ถามข้อมูลจากผู้กำกับมาให้ครบถ้วนกระบวนความพอนักข่าวถามก็ตอบคำถามนักข่าวไม่ได้เพราะไม่ถามผู้กำกับมาให้หมดผมให้สัมภาษณ์ประมาณ 6-7 ช่องถ้าผมจิตไม่ปกติผมก็คงหัวเราะมันทุกช่องไปแล้วคนจ้องมันก็ตัดเอาตอนที่เราพูดหลังหัวเราะออกว่าเราหัวเราะเรื่องอะไรเพื่อให้ดราม่าด่าเราชีวิตโฆษก2 ปีผมไม่เคยได้ยินใครชมโฆษกเลยผมให้สัมภาษณ์ช่วยตำรวจเกี่ยวกับความเป็นจริงตำรวจก็ชมผมแต่คนไม่ชอบตำรวจก็รุมด่าชีวิตโฆษกมีแต่เจ้ากับเจ๊งครับขอบคุณทุกท่านครับขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ